หัวนิ้วมือลึกไปหัวนิ้วมือลึกไปเอาแค่ปลายนิ้วพอ ดันดันไว้หน่อยกดกดไว้หน่อย นิ้ว งุ้มล็อกตัวกรรไกรไว้โอเค ชับชับ ตอนจะถอดแล้วก่อนจะเอาหัวนิ้วมือออกให้ตั้งกรรไกรก่อน ตั้งไกรแล้วถึงจะถอดหัวนิ้วมืออย่าเพิ่งรีบถอดกรรไกรต้องตั้งก่อน ชับชับตั้งกรรไกรชับชับ ตั้งกรรไกรถอด กำ ประมาณนั้นแหละ10 วัน 10 วันต้องตัดให้เป็นเลยนะ <laughs> วันแรกต้องจับเครื่องไม้เครื่องมือก่อน เดี๋ยว เราจะพาออกไปตัด ใกล้นิ้วเลยวางบนนิ้ว ใช้กรรไกรวางบนนิ้ว อย่าให้เลยนิ้วกรรไกรอย่าให้เลยมาถึงนี่เอาแค่ตรงนี้ก็พอละ ทีสองที ตัดสองทีก็ไม่แค่นี้พอ ดีมาก นี่เรียกว่าซอยมือเวลาซอยมือเราก็จะใช้มือคีบผม นี่คือตัดทรงนักเรียนด้าน ไหลย้อนเส้นผม เสร็จแล้วก็ช่วงโค้ง ตัด โค้งของ ขวาซ้ายมาขวาขวาไปซ้าย ประมาณนั้น โอเคซ้ำที่ซ้ำ มา ซ้ายมาขวาขวาไปซ้าย แล้วก็ด้าน ทำด้านข้าง จับกระเด็นธรรมดาไถ เฉียงเส้นผมเฉียงเฉียง ใช่ไหมเฉียงเฉียงเฉียงมาหาเส้นผมนิดนึง ไถข้างล่างเนี่ยจากตรงนี้ขึ้นไปจากจุดนี้ขึ้นไปเลย ยืนดีๆยืนตัวตรง รอบศีรษะเดินให้รอบ ไถตรงๆขึ้นไปตรงๆขึ้นไปเลยเดินรอบไปเลย การยืนตัวตรงยืนมาดดีๆ ไถเฉียงเข้าหาเส้นผมยังไงเส้นผม ย้อนเส้นผม ไถจากจุดนี้เลยข้างล่างขึ้นไปเลย ไล่ไปหา จากว่า ตรงกลางไปด้านหลังแล้วก็ไปด้านหน้า แล้วก็ไล่ลงไปด้านข้างเลย ทางที่เรายืนนั่นแหละก็ไล่ลงไป นิ้วเราแตะได้ตรงนี้เราก็แตะไว้ถ้านิ้วเราแตะได้ก็แตะ ช่วงด้านหลังอันใช้นี้ สมมติเราจะตัดผมหน้าเราก็ใช้นิ้วแตะศีรษะไว้นิ้วที่จับหวีอ่ะ นิ้วที่แตะเราก็แตะไว้ได้ใช่ไหมสองนิ้วเนี่ยสามารถแตะไว้ได้อย่างเงี้ยอย่างนั้นนะ มันจะได้กระชับ มันจะได้ดู กระชับมือ ยกขึ้นไป